เกี่ยวเป็นนะ
เนาะมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวเนาะทุกท่านเนาะนี่ก็ข้าวก็บ่งามปานใดหรอกคุณว่า
ที่เราเกี่ยวไอ้น้องเมื่อกี้ข้างนู้นจนเป็น
เนี่ยปิ้นหน้ามาแน่
จ้าอ่า
เนาะนี่เกี่ยวสามคนมื้อนี้คือนะบ่มีคนมาเกี่ยวซอยเนาะแฟนคลับเนาะมือแรกมือแรกบรรยากาศก็โอเคอยู่ข้าวก็บ่งามปานใดดอก
อาก็อาก็บอกอยู่นะการเกี่ยวบอกเรื่องที่ไปเกี่ยวเขาน้ำเหรอ
อุ้ยสิบอกเขามาโทนบ่ได้เนาะบ่ได้บ่ได้ให้เขากินมันก็สิ
บรรยากาศของการเก็บเกี่ยวข้าวก็สิเป็นประมาณนี้เนาะมื้อนี้พิมพ์ก็เอาบรรยากาศการเกี่ยวข้าวของอยู่ฝั่งลาวมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังใช้คนเกี่ยวเนาะฝั่งลาวก็ยังบ่ทันได้มีรถเกี่ยวเนาะใช้คนเกี่ยวเนาะมื้อที่สองของการเกี่ยวก็คนก็หลายนี่เนาะจ้ะ บรรยากาศก็คือเว้าเนาะเกี่ยวยามเช้าแล้วก็ประมาณสิบโมงก็ขึ้นไปพักผ่อนเนาะ เพราะว่าแดดเนาะถ้าเราเกี่ยวฮอดเที่ยงบ่ไหวเนาะแดดเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าข้าวนี่เราก็เลือกเกี่ยวตัวสุกเนาะตัวยังเขียวก็ปะไว้ก่อนเนาะเอาไว้เกี่ยวมื้อหน้าเนาะเก็บไว้ก่อนให้มันสุกเนาะจ้ะบรรยากาศเกี่ยวก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ฝั่งลาวก็ส่วนหลายก็บ่ได้ใช้รถเกี่ยวเนาะก็สิใช้คนเกี่ยวเนาะลำนี่ก็แม่นดำเอาเองเนาะบ่ได้ใช้เป็นบานเป็นหยังเนาะถอนกาหรือว่าลกกามาลำเอาเนาะก็สิได้ข้าวมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพิมพ์ก็ได้นำบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาเกี่ยวแล้วเนาะเฮาก็ประมาณบ่ายสามยามแลงเนาะก็สิลงมามัดข้าวเนาะเพื่อเก็บข้าวไปไว้ที่เฮาสิกองเพื่อสิให้รถมาพ่นเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อแล้วก็หลังจากที่มัดแล้วก็เริ่มขนขึ้นไปไว้ที่กองเนาะก็หาบขึ้นไปหรือว่าแบกขึ้นไปเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะก็คลิปนี้พิมพ์กะเอาส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวคลิปหยังเนาะเอาสั้นๆเนาะมานำบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะภาพมันก็สิเป็นมัวๆเป็นเบลอๆเนาะของเป็นวิดีโอถ้าเป็นรูปก็สิชัดเจนเนาะกาคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนขอสบายดีสวัสดีค่ะขอบคุณขอบใจทุกกำลังใจที่เขามาติดตามเขามาให้กำลังใจสองสาวพิมพ์ปากเสเด้อจ้ากะบ๊ายบาย